I got a bottle of Patron and some Lysol.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่แมนยูเตรียมทาบรอบ 2 เดยองอยากจับคู่กับกาเซมิโร่คุมกลาง ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมที่จะออกไล่ล่าแฟรงกี้เดยองมิดฟิลด์ของบาร์เซโลนาเป็นคำลบที่ 2 ท่ามกลางกระแสข่าวที่ว่ายังคงเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของเอริกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์ช่วงตลาดซัมเมอร์ปี 2023 ที่จะถึงนี้ 3 ปัจจัยที่เข้าทางแมนยูไนเต็ดรอสอยเดยองหลังจากที่บาร์เซโลนาโดนบีบเผยนักเตะแอบสนใจด้วย ทุกอย่างเข้าทางปีศาจแดงไปซะหมดนะครับตอนนี้ และมีลุ้นคว้าแฟรงกี้เดยองอีกครั้ง หลังจากที่บาร์เซโลนาโดนบีบให้ใช้คันยกเผยรอบนี้นักเตะแอบสนใจด้วย วันที่ 3 มีนาคมท็อกสปอร์ตได้รายงานว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกลับมาลื้อแผนล่าแฟรงกี้เดยองเสริมทัพอีกครั้ง หลังจากมีโอกาสคว้าตัวสูงขึ้นเนื่องจากบาร์เซโลนาต้นสังกัดในลาลิก้าสเปนโดนบีบให้ต้องใช้มาตรการคันโยกทางเศรษฐกิจอีกรอบ ทั้งนี้คาเปียเตบาสประธานลาลิก้าสเปนให้สัมภาษณ์ล่าสุดว่าบาร์ซ่าอาจถูกแบนจากการเซ็นสัญญาผู้เล่นใหม่เข้ามาเสริมทัพในตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้หากไม่ขายผู้เล่นที่มีอยู่ออกไปจากทีมเสียก่อน เนื่องจากมีตัวเลขค่าใช้จ่ายติดลบอยู่ที่177 ล้านปอนด์หรือประมาณ 7,522 ล้านบาทนะครับอันเนื่องมาจากค่าเหนื่อยและค่าย้ายทีม นอกจากนี้การตกรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก่อนแพ้แมนยูไนเต็ดตกรอบเพย์ออฟในศึกยูโรปาลีกทำให้เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาคาดว่าจะมีรายได้ลดลงอย่างมหาศาลอีกแน่นอน จึงเป็นเหตุให้พวกเขาต้องจำใจขายนักเตะค่าตัวแพงและค่าจ้างสูงออกไปจากทีม หากพวกเขาต้องการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ โดยสถานการณ์เช่นนี้ทำให้แฟรงกี้เดยองมีโอกาสที่จะย้ายทีมสูงในตลาดช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับ เนื่องจากเป็นผู้เล่นที่มีค่าเหนื่อยแพงที่สุดในทีมบาร์เซโลนาซึ่งเขามีสัญญากับบาร์เซโลนาจนถึงปี 2026 และคาดว่าจะมีรายได้ประมาณ 78 ล้านปอนด์หรือประมาณ 3,315 ล้านบาทในช่วง 4 ปีสุดท้าย หลังจากที่เขาตกลงสัญญาเพื่อช่วยสโมสรบรรเทาผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 สำหรับแมนยูไนเต็ดเคยที่จะเกือบได้ตัวอดีตลูกน้องของเอริกเทนฮากที่อาแจกอัมสเตอร์ดัมไปร่วมงานแล้ว หลังตกลงค่าตัวกับเจ้าบุญทุ่มได้ที่ 71 ล้านปอนด์แต่เจ้าตัวตัดสินใจไม่ย้ายออกจากทีม แต่ล่าสุดท็อกสปอร์ตได้เปิดเผยว่ากองกลางทีมชาติเนเธอร์แลนด์อาจเปลี่ยนใจอยากย้ายมาร่วมงานกับเอริกเทนฮากอีกครั้งแล้ว หลังจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีแรงดึงดูดจากผลงานที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน โดยเพิ่งคว้าแชมป์คาราบาวคัพเป็นถ้วยแรกในรอบ 6 ปีของสโมสร และมีโอกาสสูงที่จะตีตั๋วไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า อีกทั้งตัวเขาก็สนใจที่จะได้ร่วมงานกับคาเซมิโร่ หัวใจสำคัญในแผงมิดฟิลด์ปีศาจแดงอีกด้วย ถ้าดูจากหลายปัจจัยก็มีโอกาสสูงนะครับสำหรับแฟรงกี้เดยอง แล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับยังชอบอยู่ไหมสำหรับแฟรงกี้ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์กันดูนะครับเรดแนปฟันธงแฮร์รี่เคนย้ายทีมแน่ช่วงซัมเมอร์นี้แฮร์รี่เรดแนปอดีตกุนซือชื่อดังฟันธงว่าแฮร์รี่เคนกองหน้าของท็อตแนมฮอตสเปอร์จะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอน อันเนื่องมาจากเพราะผลงานของไก่เดือยทองไม่ดีขึ้น และไร้วี่แววจากคว้าแชมป์แฮร์รี่เคนกองหน้าทีมชาติอังกฤษของทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้ตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายทีมมาตลอดนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวกับทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมถึงบาเยิร์นมิวนิกในเยอรมนีแต่สุดท้ายเขาก็ยังปักหลักอยู่กับทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ต่อไป ซึ่งเขายังเหลือสัญญากับทีมจนถึงปี 2024 ทว่าแฮร์รี่เรดแนปอดีตกุนซือชื่อดังได้ออกมาฟันธงว่าแฮร์รี่เคนน่าจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ เพราะอยู่กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ต่อไปก็ไม่มีทางได้แชมป์ผมเห็นหน้าเขาในเกมล่าสุดที่แพ้เชฟฟิลด์ตกรอบ FA ครับเขาดูแย่มากและดูผิดหวังสุดๆ เขาคงคิดว่านี่มันอะไรกันเนี่ย เขาได้เล่นเป็นตัวสำรองในเกมสำคัญแบบนี้ได้อย่างไร ผมอยากให้สเปอร์คว้าแชมป์ให้ได้สักรายการในปีนี้ แต่มันคงไม่มีทางเกิดขึ้น ดังนั้นนี่อาจจะเป็นปัจจัยให้แฮร์รี่เคนตัดสินใจย้ายทีมสำหรับแฮร์รี่เคนปัจจุบันอายุ 29 ปี ผลงานในฤดูกาลนี้ลงเล่นไปทั้งหมด 35 นัด ยิงได้ 20 ประตูกับ 4 แอสซิสต์โดยเต็งหนึ่งที่จะคว้าตัวแฮร์รี่เคนตอนนี้ก็คือทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะเจ้าตัวยืนยันว่าจะค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกต่อไป เพื่อที่จะลุ้นดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกทาบอลันเชียเลอร์และเวนลูนี่นะครับที่เหลือก็อยู่ที่ความสามารถของบอร์ดบริหารของทัพปีศาจแดงแล้วนะครับว่าจะสามารถดึงตัวแฮร์รี่เคนมาร่วมทีมได้หรือไม่ แต่ส่วนตัวแอดมินชอบนะครับสำหรับแฮร์รี่เคนไปต่อกันที่ข่าวต่อไปเลยนะครับ ต้องรักษามาตรฐานเอริกเทนฮากพร้อมเฉ่งผีหากฟอร์มต่ำกว่าที่คาดหวัง เอริกเทนฮากคอนเฟิร์มว่าเฉ่งลูกทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงพักครึ่งของเกมที่เอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดกลางสัปดาห์เพราะเล่นไม่เป็นอย่างที่เขาคาดหวัง และบอกว่าเขาคาดหวังฟอร์มดีๆจากทีมอยู่เสมอ เอริกเทนฮากทำการสลับนักเตะหลายตำแหน่งสำหรับเกม FA ครับเมื่อกลางสัปดาห์และจำเป็นต้องส่งตัวหลักลงหลังจากโดนนำไปก่อนค่อยคัมแบ็กกลับมาเอาชนะได้ 3 ประตูต่อ1แฮร์รี่แม็กควายเปิดเผยว่าเอริกเทนฮากเฉ่งลูกทีมค่อนข้างหนักในช่วงพักครึ่ง และกุนซือชาวดัตช์ก็บอกว่าสิ่งที่ผมเห็นคือเราเล่นไม่ได้มาตรฐาน นั่นคือสิ่งที่ผมเห็นในตอนพักครึ่ง แบบนั้นผมก็จะเฉ่งทีมของผม นักเตะของผม เพราะผมอยากเห็นฟอร์มที่ดี ผมเรียกร้องให้ทีมโชว์ฟอร์มอยู่ทุกวัน ผมไม่ยอมรับสิ่งที่ต่ำกว่านั้น และผมก็จะตำหนิพวกเขา บอกว่าผมคาดหวังอะไรจากพวกเขา จากนั้นผมต้องมอบหนทางแก้ไขให้ทีมเพื่อคว้าชัยชนะ และผมคิดว่าครึ่งหลังเราเล่นได้ดีกว่าเดิมเยอะ แนวทางของเอริกเทนฮากก็ได้ผลชัยชนะดังกล่าวทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าถึงรอบก่อนรองชนะเลิศ FA ครับและเพิ่งคว้าแชมป์คาราบาวครับมาได้หมาดๆพวกเขายังเข้าถึงรอบ 16 ทีมสุดท้ายในศึกยูโรปาลีกและยังอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกด้วยปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฤดูกาลนี้อาจจะต้องลงสนามมากถึง 65 เกมนะครับหากพวกเขายังมีลุ้นแชมป์ในทุกรายการแต่เอริกเทนฮากเชื่อว่าโปรแกรมที่หนักหน่วงก็กระตุ้นนักเตะด้วยเหมือนกันเราอยากลงเล่นนะเรามีพลังจากการลงเล่นทุกๆ 3-4 วันเราอยากที่จะเดินหน้าต่อไปแต่ค่อยๆว่ากันไปทีละเกมตอนนี้จะเป็นคิวของเกมในวันอาทิตย์เอริกเทนฮากกล่าวต่อประเด็นดังกล่าวทำใจรอเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนรับปิดมาคัสแรชฟอร์ดงานลำบากเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็คขวาของลิเวอร์พูลแอนอกรับการปิดมาคัสแรชฟอร์ดดาวยิงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นเรื่องยากลำบากอย่างยิ่งโดยทั้งสองคนเตรียมลงสนามดวลแข่งกันอีกครั้งในเกมแดงเดือดที่แอนฟิลด์วันอาทิตย์นี้ซึ่งมาคัสแรชฟอร์ดกำลังทำผลงานได้อย่างร้อนแรงโดยยิงไปแล้ว 25 ประตูนะครับรวมทุกรายการในซีซั่นนี้เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนกล่าวว่าสิ่งเดียวที่เปลี่ยนแปลงไปจริงๆคือเขายิงประตูได้เยอะขึ้นมากในช่วงหลังมานี้แต่เขาก็ยังเป็นนักเตะคนเดิมเขาเป็นภัยคุกคามเสมอมาและผมแน่ใจว่าเขาจะเป็นภัยคุกคามในเกมวันอาทิตย์นี้มันจะเป็นเกมที่หนักแต่ก็เป็นนัดที่ผมตั้งตารอและมันจะเป็นบททดสอบที่ดีเลยมันยากนะกับการหยุดมาคัสแรชฟอร์ดเขาเป็นนักเตะที่มีอาวุธหลากหลายในมือแต่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องความพยายามของทีมมากกว่าไม่ใช่แค่เรื่องของการดวลตัวต่อตัวพวกเขาจะมีมากกว่าแค่มาคัสเติมขึ้นหน้าเป็นเรื่องของทีมและตราบใดที่ทีมชนะในวันอาทิตย์นี้เรื่องอื่นผมก็ไม่สนหรอกนะทั้งนี้มาคัสแรชฟอร์ดดวลกับเทปมาแล้ว7หนนะครับโดยหงแดงชนะ3นัดขณะที่ดาวยิงปีศาจแดงซัดไปแล้ว5ตุงและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้าของวันที่ 4 มีนาคมนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แอดมินกราบสวัสดีครับ
Like a heart attack, and I'ma spend every dime in my money back. Everybody wanna know. If you ready, let me know.